คุณน่ะจ้าพี่น้องยายแอ๋วนี่จะแม่นหมานคักเด้อมื้อนี้สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋ามื้อนี้ข่อยแม่ยายแอ๋วหัวเถิก ว่าสิมาหาเห็ดมอเรลอีกเด้นี่จ้ายามเก่าค่ะพี่น้อง คลิปที่แล้วคลิปล่าสุดนั่นข่อยหมานข่อยได้ตั้งว่าหลายครั้งแรกในชีวิตบ่เคยเห็นจักเที่ยเนาะจ้าฮ้องเสียงหลงเด้อค่ะ <laughs> จั่งใดก็ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องจ๋ามื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิหมานบ่หมานจั่งใดก็ไปเบิ่งนำยายแอ๋วหัวเถิกกันเลยจ้าพ้อแล้วจ้าพี่น้องดอกหนึ่งค่ะ ดอกแรกแหกหมาน อันเห็ดมอเรลชนิดนี้นะจ้าที่ข่อยเก็บลงคลิปแรก ลงไปครั้งที่แล้วล่าสุด ที่ข่อยคิดว่ามันเพิ่นกินบ่ได้ข่อยไปไปศึกษาเบิ่งแล้วเรียบร้อยกินได้ แล้วเพิ่นก็บ่ได้หวงห้ามเก็บเด้อจ้า นี่ก็ดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง เดี๋ยวข่อยจั่งสิตัดขา เดี๋ยวกวางไว้ก่อนกวางไว้ก่อนซั่นเพราะปันว่าพ้อหลายโอ้อันนี้ตายแล้วเหี่ยวแล้ว ก็พ้อหลายอีหลีแล้วล่ะเบิ่งเบิ่งอันนั้นก็แม่นจ้ะแต่ว่าเพิ่นไปแล้ว ก็ยังมาเหลียวเห็นอีกดอกหนึ่งสองดอก นี่นี่นี่เห็นอีกแล้วจ้ะมามามาพี่น้องนี่จ้ะโอ้ดอกนี้แฮงงาม พี่น้องเบิ่งอันนี้นำข่อย แมงอันนี้แหมข่อยบ่ฮู้ว่าคือแมงอิหยังหลายหลายข่อยได้ทำความสะอาดเบิ่งดีๆซะก่อนเด้อค่ะข่อยจั่งกิน เพิ่นอยู่ใต้อั่นหมวกเพิ่นแหมเอาได้บ่เนี่ยโอ้ยเอาได้อยู่จ้ะเอาอยู่ดอกนี่แล้วนี่ล่ะเดี๋ยวหายากยากจ้ะพี่น้องเพิ่นสีคือใบไม้เห็ดอันนี้เสียอย่างเดียว เพิ่นสิเปราะบางขนาดค่ะเพิ่นหักง่ายเพิ่นพลอยค่ะพี่น้องนี่ถ้าถ้าได้เห็นดอกหนึ่งแล้วต้องเลี้ยวหา <laughs> ต้องเลี้ยวหาอ้อมๆข้างเจ้าของ เพราะว่าเพิ่นเกิดอยู่นำกัน <laughs> มักสิได้พ้ออีกนะจ๊ะคันเห็นดอกหนึ่งแล้วก็พ้อตื่มอีกอยู่นำใกล้ๆกันแถวใกล้ๆกันนั่นล่ะดอกนี้คือดอกใหญ่ดีแท้งึดตาเจ้าของดีเด้อบ่ย่างเตะเพิ่นพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยบัดเห็นดอกนี้แล้วนั่งลงจั่งเหลียวเห็นพุ่นน่ะจ้ะเรียงแถวลายซ้ายซ้ายลายอยู่ <laughs> เดี๋ยวบ่เห็นว่าหั่นข่อยย่างมานี่ดีเด้ข่อยบ่ข่อยบ่เตะเพิ่นนะ <laughs> บัดได้นั่งลงเก็บดอกว่าหั่นแล้วจั่งค่อยเหลียวเห็นบัดนี้แหมก็สีคือใบไม้คักโพดเนาะค่ะโอ้ยเบิ่งพี่น้องเปราะบางหลายหักแล้วหักง่ายอีหลี อันนั้นก็แม่นตินะ ฮอยหักแล้ว กำลังเหลียวเห็นต้องฟ้าวมาเอาพี่น้อง คันซั้นข้อยหลงหม้องแหม เบิ่งอันฮอยหัวหัก พี่น้องข้อยอยากพ้อแต่พันธุ์นี้ล่ะจ้ะหลายๆนั่น ชนิดชนิดนี้นะ แซ่บค่ะแซ่บกว่าชนิดที่ข้อยเก็บไปว่างหั้นอยู่ อื้อสามดอกแล้วนี่สามสี่พู้นน่ะ พลอยหลายพู้นน่ะหักแล้ว ขนาดว่าค่อยค่อยจับก็ยังหักเร็ว โอ้ยหักง่าย อยากพ้อแบบนี้นะหลายๆอะจ้ะ ขอพ้อหลายๆได้บ่ค่ะ เบิ่งจ้าพี่น้องแมงอันนี้แหมหลายอีหลีค่ะ มื้อนี้ข้อยสิบ่ค่อยเว้าปานใดดอกจ้าพี่น้อง <laughs> มื้อใดมื้อใดก็เว้าดุมาแล้ว อืมดอกใหญ่จ้ะ จั่งใดเหลียวเห็นอยู่ใต้ปานนี้ก็ได้ ก็เลยพยายามว่าสิบ่เว้าแล้วก็เว้าคือเก่านี่ล่ะ โอ้ยเหี้ยมือข้อย โอ้โอ้โอ้ สิไปเก็บดอกนี้ คือล้มอยู่จั่งซั้น เสียงคนนั่นนักปั่นเดะนะจ้ะข้อยอยู่ติดหนทางพี่น้อง นักปั่นหลายหลายมื้อนี้ ก็วันหยุดเนาะจ้ามื้อที่ข้อยมาเก็บมื้อนี้มื้อวันเสาร์เด้อค่ะพี่น้องนี่ แม่นบ่แม่นอยู่เด้อ ได้หลายเติบแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ได้นั่งส่องหาอย่างคักอีหลีพี่น้องเอ้ย บ่ซั้นเหลียวบ่เห็นค่ะ ข่อยพ้อนางเอกอย่างสวยงามเลยพี่น้องเอ้ยเลยเบิ่งนะคะ งามอีหลีพี่น้องเบิ่งเห็ดดอกนี้มุดหมุน <laughs> ข่อยเหลียวเห็นเสยเลยยามเหลียวเห็นข่อยต้องฟ้าวเก็บอืมขาใหญ่แท้ป๊าดใช่ละก็นี่ตอนนี้พ้อแต่แบบนี้หลายจ้ะมันอันนี้เหลือแต่ขาเอาได้บ่นะฮะเอากันน่าหลายอยู่พี่น้องข่อยเห็นหลายอยู่ข่อยสิเรียกเอาอันใดเป็นตาเอาจั่งสิเอาบัดนี้มันหลายแหมเบิ่งเห็ดดอกนี่นำข่อยเด้อจ้าพี่น้องจ๋าแล้วเบิ่งสี่โกโดนั่นก็หนทางนี่จ้ะ <laughs> เพิ่นสิมักเกิดอยู่นำหม้องจั่งซี้ล่ะป๊าดดอกบักใหญ่ขาบักใหญ่เลยพุ่นน่ะสุดยอดค่ะนี่ก็แม่นจ้ะเนี่ยอยู่ข้างหนทางคักๆนี่ใกล้ๆกันนี่ล่ะบ่ได้มุดออกมาดีแล้วเนี่ยรถบ่เหยียบก่อนข่อยอะพี่น้องพี่น้องจ๋าข่อยดีใจหลายคักอีหลีจ้าปีนี้ข่อยได้เก็บเห็ดมอเรลข่อยอยากเห็นที่สุดก็เห็ดอันนี้ล่ะจ้าหามาหลายปีบ่พ้อจักเที่ยขอประกาศขอพากอีกก่อนเด้อค่ะเบิ่งแหน่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวเห็นบ่จ้าข่อยได้นั่งก้มส่องหาเอาจังหีบให้จังเหลียวพ้อเพิ่นคันซั้นบ่เห็นค่ะมีดอกหนึ่งจ้ะอยู่ใต้ขอนไม้น้องข่อยมาอยากฮ้องไห้เถอะนี่ข่อยเหลียวบ่เห็นข่อยย่างเหยียบแม่หมุนไอ้แงะเลยจ้าสร้างมันถอยเพิ่นอยู่ต่อซะเป็นแนวซะเนาะโอ้ยตาเอ้ยตาขนาดว่าพยายามหยองอยู่ปานใดก็ได้ค่ะนี่พลาดจนได้มื้อนี้ข่อยได้เก็บเห็ดมอเรลอย่างม่วนเลยพี่น้องเอ้ยหลายแต่พันธุ์นี้ชนิดนี้ค่ะพี่น้องแต่บ่เป็นหยังเก็บคือเก่าค่ะบ่แม่นหยังดอกจ้าพันธุ์นี้ข่อยว่าเพิ่นกรอบเพิ่นเปราะเพิ่นหักง่ายนั่นแหมอีกอย่างรสชาติเพิ่นสิสู้ อีกแบบหนึ่งที่ข่อยอยากได้นั่นบ่ได้เด้อจ้าพี่น้องข่อยว่ารสชาติเพิ่นสิบ่ค่อยแซ่บคืออันนั้น นี่จ้าพี่น้อง ดอกแบบนี้เนี่ย พันธุ์เนี่ยข่อยว่ารสชาติเพิ่นสิแซ่บกว่าที่เปาะๆเก็บมันอยู่จ้าซั่วสิซั่วสิพ้อดอกจ้าพี่น้องจ้าว่าก็มันคือเก่าเพราะว่าหมานค่ะ นี่จ้าแซ่บอีหลีจ้าแบบเนี้ย โอ้พี่น้องเอ้ยข่อยหมานอีหลีเด้อมื้อนี้จ้าโดนๆเห็นแต่ว่าก็หมานสิเต็มกระตาแล้วเด้พุ่นน่ะจ้าพุ่นน่ะเอ้ยสัวสิเหลียวเห็น เห็นอีกแล้วจ้าว่าสิได้นั่งอยู่นี่โดนเติบอยู่เนี่ยเหลียวหา บ่ทันได้ย่างไปฮอดไสเด้อพี่น้องข่อยวนตั้งแต่อยู่หม้องเก่าเหลียวหายากแหมขนาดวนอยู่แต่หม้องเก่าก็ยังพ้อ <laughs> เบิ่งจุ่มนี่จ้ะข่อยเก็บได้หลายๆนะพี่น้องข่อยสิเอาไปตากแห้งไว้เด้อจ้ะข่อยบ่เคยจักเที่ยดอกแต่ว่าได้ยินเพิ่นว่าตากแห้งได้ข่อยก็สิตากเนาะปาดงามแท้ดอกนี่ดอกนั้นโพโลอยู่จ้ะพี่น้องข่อยว่าโพโลพะนะ <laughs> โอ้นี่ก็แม่นข่อยบ่เห็นได้จั่งใดเนี่ยเลยเบิ่ง <laughs> ย่างไก่ดีดอกบ่เหยียบบ่หันเวลาคือเห็นอีกอยู่อันนั้นคันเหลียวเห็นนี่ต้องฟ้าวเก็บอีหลีพี่น้องเหลียวไปทางอื่นเหลียวบ่เห็นนี่จ้อยหัวขาด <laughs> เอ้าก็เป็นจั่งซั้นยายแอ๋วหัวเถิกไปเก็บเห็ดข้าวน้ำก็บ่กินเด้อค่ะบัดนี้บ่สนค่ะบ่กินก็อยู่ได้ว่าแต่มีเห็ดให้เก็บอยู่ได้ <laughs> ป๊าดเต็มป่าอีหลีว่านี่จ้ะพี่น้อง เห็ดมอเรลชนิดนี้แบบนี้ไหมคะข่อยข่อยเอิ้นชื่อภาษาอังกฤษเพิ่นบ่เป็น แต่ว่าเพิ่นสิเอิ้นว่า thimble หรืออิหยังแบบนี้ล่ะจ้ะอีกอันหนึ่งชื่อหนึ่งเพิ่นน่ะเพิ่นเอิ้นว่า thimble morel ถ้าข่อยจำบ่ผิดนะจ๊ะ พี่น้องจ้ามาเบิ่งอันนี้นำข่อยจ้า เบิ่งแน่จ้านี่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 ว่าสิบ่มาย่างทั้งนี้แล้วว่าสิเมียบ้านแล้วเหยียบบ่มาหนึ่งสองสามสี่ห้าตอนนี้ข่อยเห็นอยู่ห้าดอกเด้อจ้าพี่น้องหกกับดอกน้อยๆนี่จ้านี่อันถืออันนี้ถือว่า <laughs> ถือว่าหมานเด้อจ้าสำหรับข่อย <laughs> อันนี้ก็มาเก็บเลยจ้าเยียบบ่ย่างมาว่าสิเมียบ้านเลยเด้อเนี่ยค่ะมาได้หลายแล้วล่ะพอแล้วล่ะบัดนี้อุ้ยเอาบ่ฮึเอาก็เอาเบิ่งอันนี้พี่น้องข่อยบ่เห็นเพิ่นแม่ว่างั้นนะ <laughs> พลาดไปได้จังไดนี่นี่จ้ะพี่น้องข่อยบ่ฮู้ว่าข่อยถ่ายวิดีโอไปหลายปานใดนี่คลิปนี้สิยาวปานใดข่อยยังบ่ฮู้เลยค่ะมื้อนี้ฮอดบ้านตัดต่อพุ่นละจั่งสิฮู้จักสิเฮ็ดจั่งใดคลิปเดียวหรือสองคลิปก็ถ้าเบิ่งเด้อจ้าบัดไปฮอดบ้านพุ่นละจ้าพี่น้องพี่น้องข่อยหมายถึงว่าไปฮอดบ้านข่อยไปเช็ควิดีโอเบิ่งก่อนค่ะถ้ามันยาวหลายก็สิได้ตัดต่อเฮ็ดเป็นสองคลิปเด้ออย่าว่ากันเด้อค่ะอันนี้ก็เกิดแบบนี้พี่น้องข่อยไปคุ้มหาคุ้มเก็บตั้งแต่ชนิดที่ข่อยบ่ค่อยสิมักปานใดเงียบมันหนีเมียบ้านอย่าบ่ย่างมาทางนี้เนาะข่อยเบิ่งนะจ้าพี่น้องมันบ่แม่นสิเหลียวหาเห็นได้ง่ายๆเด้อจ้าแล้วเบิ่งแหน่เบิ่งอันหญ้าเนี่ยพุ่นน่ะข่อยเหลียวไปเห็นดอกหนึ่งแล้วเบิ่งใบไม้ใบไม้ปิดหัวเพิ่นหมวกเพิ่นพี่น้องเห็นบ่คะนั่นนี่แม่จ้า <laughs> จักหัวแต่ข่อยก็เหลียวเห็นคือเก่าโอ้อีกแล้วโอ้ยขาดโอ้ยนี่สองนะจ้าเหลียวเห็นเห็ดบ่เหลียวหายากคือหยังนี่ถ้าข่อยพ้อดอกหนึ่งอยู่หม้องใดเราข่อยสิหยุดเหลียวหาโดนๆเติบซะก่อนเด้อจ้าพี่น้องเพราะว่าเพิ่นอยู่นำกันหลายดอกอยู่ออกเป็นกลุ่มเป็นหมู่ใหญ่อยู่จ้ะหมู่ใหญ่ซั่นพี่น้องสองสามดอก <laughs> ลุกขึ้นแล้วจังเหลียวมาเห็นอีกอยู่หม่องเดียวกันแม่จ้านี่สองดอก เดี๋ยวหาเบิ่งอีกตรงนี้อีกแท้ๆแล้วนี่ นี่หรือจ้านี่นี่นี่อยู่หม่องข่อยเอาเห็ดมาวางเลย พี่น้องก็ใส่พิธีเอาขาแกง หาน้ำยาอย่าอย่ามันข่อยเตะสองเท่านี่ โอ้ยหักขาด <laughs> นี่ดีด้วยข่อยบ่เหยียบเบิ่งหั่นน่ะเอาขาแกงแม่อยู่หม่องเดียวกันเลย ข่อยขี้คร้านนั่งข่อยเลยว่าเอาตีนเตะหญ้าเอาพะนะอันนี้ก็แม่นจ้ะนี่หม่องเดียวกันเลย โอ้ยขาดไปทั่วไปทีอีกละโอ้ยังมันหลายแท้เนี่ยอยู่หม่องนี้อะ สิบ่ได้เคลียร์หาหมดซะบ่ข่อยก็ได้เนาะหลายก็จมบ่มีก็จม พี่น้องจ๋า ป๊าดพุ่นน่ะค่ะเหลียวเห็นบ่ค่ะตั้งคุโมเคเมอยู่ โอ้ยข่อยโอ้ยสะเถาะหลายเพิ่นหลายบ่ทบาทเนี่ย ข่อยดีใจแฮงหลายพี่น้อง เป็นจั่งซี้ล่ะยายแอ๋วโอ้ยโอ้ยแล้วโอ้ยอีก <laughs> ป้าสิบ่เว้าหลายก็อดบ่ได้ อันที่ข่อยเหลียวเห็นอยู่ตอนนี้หลายคักพี่น้องเอ้ยเต็มเดินเลย บ่ได้เมียบ้านดอกเด้อเก็บจนค่ำพุ่นละมื้อนี้แม่ยายแอ๋ววะ เก็บเห็ดจนค่ำคักๆค่ะ ผัวสิบ่ได้ปะข่อยซะบ่ไล่ข่อยมาอยู่ป่าคือจั่งเราเคยว่าซะบ่บัดนี้ <laughs> โอ้ยให้ข่อยโอ้ยอีกซะเถอะพี่น้องเอ้ยเหลียวไปทางไหนข่อยก็พ้อบัดเนี่ยบาดนี้อะ ตายละ ข่อยย้านข่อยเหยียบ เดี๋ยวข่อยไปเก็บอีกข่อยไปเก็บเอาชนิดที่ข่อยมักก่อนพี่น้องข่อยเดี๋ยวเห็น สองชนิดค่ะตอนเนี้ย สองแบบ ขอโทษเด้อค่ะว่าสิบ่เว้าหลายก็ได้อดบ่ได้คือเก่ายังเหยียบเพิ่น <laughs> เหยียบมันค่อยเหยียบบ่โลด มากองน้ำซะก่อน โอ้ขอโทษค่ะข่อยลืมข่อยลืมถ่ายตอนข่อยเก็บให้เบิ่งข่อยคาแต่เหลียวเบิ่งเห็ดอยู่ แหม สิบ่ให้ข่อยโอ้ยข่อยดีใจได้จั่งใดข่อยบ่เคยพ้อจักเที่ย บัดสิพ้อแล้วพ้อหลายบัดนี้แหม นี่ก็แม่น อันนั้นก็แม่นพะนะ โอ้ย โอ้ยพะนะข่อยย้านข่อยเหยียบนะจ้ะเสร็จละ เอ้า เห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่จ้ะ ตาก็เหลียวหาทางอื่นอีกเด้อเดี๋ยวนี้ ข่อยสิบ่ได้อยู่บ้านแม่จ้าพี่น้อง สิบ่ได้เข้าป่านี่อีกโดนอยู่ สิได้พากันไปเที่ยวทางอื่นตั้งหลายมื้อ ข้อยก็เลยคิดว่ามื้อนี้ใช้เวลาอยู่กับป่าคักๆอีหลีเลยนี่ โอ้ยข่อยเสียดายเด้ข่อยสิบ่ได้อยู่บ้านมาจอบอีกว่างหันข่อยก็อยู่หม้องนี้ข่อยเหลียวบ่เห็นแหมพี่น้อง ตายตาแหม นี่จ้ะพี่น้องจุเดียวเด้เนี่ยค่ะ ขนาดว่าข่อยย่างบ่ทันได้ทั่วเด้นี่ อ้าสิค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยข่อยยังบ่ทันได้อยากเข้าป่าเลย พี่น้องจ๋า ข่อยเลยบ่ได้ย่างทั่วเลย บาดที่นี่ กำลังหาพ้อหลายๆนี่จ้ะเห็นเพิ่นหลายๆซะละ ข่อยสิได้เมียบ้านแล้ว ซะว่าฮอดยามข่อยกลับมานี่ เพิ่นสิเหลือให้ข่อยได้เก็บบ่เนี่ยพี่น้องเพิ่นสิเกิดอยู่บ่เนี่ยจ้ะเป็นจั่งซี้ เพราะว่าพากันไปโดนค่ะสิบมื้อพู้น มาพ้อเพิ่นตอน ค่ำเนาะข่อยนี่ก็ได้ เดี๋ยวละเพิ่นน่ะอีกสองดอกสามดอก ข่อยย้านข่อยเตะ ว้ายหลายอยู่พุ่นน่ะเอากล่องนั่นซะก่อนอย่าลงหม้องเด้อ บอกเจ้าของค่ะ เอ้ย สร้างว่าแต่เต็มป่าอีหลีว่าเลยบาดนี้ อันห้อยหัวขาดก็มี หลายแต่ข่อยบ่ได้เหลียวเบิ่งเด้อพี่น้องบ่ได้ถ่ายก็มีจ้ะข่อยฟ้าว มันค่ำนะจ้ะพี่น้อง ข่อยก็เลยฟ้าวย่างโอ้ยหัวหลุด พี่น้องจ๋า นี่เด้อจ้า ผลงานยายแอ๋วหัวเถิกมาหาเห็ดมอเรลมื้อนี้จ้า โชคดีหลายหมานหลายได้เต็มกระตาน้อยพอล่อบ่คิดบ่ฝันว่าสิได้มีโอกาสเก็บ เก็บเห็ดมอลงมอเรลนำบ้านนำเมืองเพิ่นพี่น้องเคยดีใจหลายจ้า เบิ่งนะจ้าได้สองชนิดสองพันค่ะ แต่ว่าอีกพันหนึ่งนั่น เพิ่นนั่นเพิ่นอยู่ทางใต้พุ่นนะ <laughs> ข่อยมาหมานเอาช่วงท้ายข่อยหมายถึงว่า หมานนั่นพันธุ์นี่จ้ะพี่น้องเนี่ยพันธุ์นี่ที่ข่อยอยากได้เนี่ย เดี๋ยวสิให้เบิ่งใกล้ๆค่ะนี่จ้าพันธุ์นี้เพิ่นสิแซ่บกว่าพันธุ์หัวเตียนๆเรียบๆเด้อจ้าแต่ว่าก็บ่เป็นหยังก็กินได้คือกันค่ะจั่งใดก็หมานแล้วก็ได้เก็บม่วนเก็บมันคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องบัดทีนี้ยายแอ๋วหัวเถิกก็สิได้มาขอลำลาก่อนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้สิเมียบ้านแล้วค่ะค่ำแล้วจำใจออกจากป่าย่างบ่ทั่วป่าเลยเสียดายแฮงหลายค่ะยามมันใดสิได้มาแวะอีกปุ๊บบัดนี้สิได้สิได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดโดนค่ะพี่น้องจ๋าจั่งใดข้อยก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อที่พากันมาเป็นกำลังจงกำลังใจมาติดตามหรือว่าหัวตะแวมาเบิ่งช่องของแม่ยายแอ๋วหัวเถิกๆช่องน้อยๆเว้าหลายๆก็ได้จ้าขอให้พากันอยู่ดีมีสุขสุผู้สุคนโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ